ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีภารกิจในการอำนวยการ ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการศึกษาแบบร่วมมือ และบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่น หรือภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ดำเนินการขับเคลื่อนงานภายใต้แผนปฏิบัติการการศึกษาแบบร่วมมือ และบูรณาการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ในการบริหารจัดการศึกษาให้มีความร่วมมือที่เข้มแข็ง มีการบูรณาการอย่างเป็นเอกภาพ สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนทุกช่วงวัย บนพื้นฐานสังคมพหุวัฒนธรรม เท่าทันวิถีโลกยุคใหม่อย่างยั่งยืน โดยมีแผนปฏิบัติการ 5 เรื่อง ได้แก่ การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในวิถีโลกยุคใหม่ การส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ผลิตและพัฒนากำลังคน เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน และการบริหารจัดการศึกษาเชิงบูรณาการให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2566 ดำเนินโครงการหลากหลายกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น แผนปฏิบัติการการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ดังนี้ การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมให้ประชาชนวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการเข้ารับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและเสมอภาค ส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เด็กบกพร่องทางการรับรู้ และกลุ่มเด็กสมาธิสั้น เด็กที่เสี่ยงออกกลางคัน เด็กออกกลางคัน และเด็กตกหล่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พัฒนาระบบสนับสนุนการจัดการศึกษา ระบบการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีความสามารถ ยากจน นักเรียนที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีผู้อุปการะ ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยการให้ทุนการศึกษา ผ่านโครงการอาชีวะฝีมือชน พัฒนากำลังคนชายแดนใต้ โครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนใต้ ทุนมหาดไทย สู่ภาวะการนำสานสัมพันธ์ภาครัฐ กับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุนภูมิทายาท ทุนโรงเรียนอุปถัมภ์ ครอบครัวอุปถัมภ์ ทุนนักเรียนโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน อีกทั้งเพิ่มประสิทธิภาพ กระบวนการด้านการช่วยเหลือเยียวยา ผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในวิถีโลกยุคใหม่ ส่งเสริมการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่ ผู้เรียนทุกช่วงวัยมีคุณภาพเพิ่มขึ้น ได้รับการพัฒนาอย่างสมดุล ทางด้านร่างกาย สติปัญญา คุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้มีความรู้และทักษะในทศวรรษที่ 21 พัฒนาความสามารถพิเศษตามความถนัด และศักยภาพด้านกีฬา เพิ่มทักษะการใช้ภาษา พัฒนาผู้เรียนให้มีกระบวนการคิดขั้นสูง มีทักษะด้านวิชาการคอมพิวเตอร์ สามารถใช้เทคโนโลยีพัฒนานวัตกรรม ที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ผ่านโครงการพัฒนาศักยภาพหลักสูตร และครูผู้สอน ด้วยแนวทางเชิงสมรรถนะวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โครงการพัฒนาสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ โครงการสอนเสริมความรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โครงการชุมนุม และมหกรรมวิชาการ โครงการพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นผู้นำรุ่นใหม่ ในบริบทสังคมพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มุ่งเน้นให้สถานศึกษาขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เสริมสร้างประสบการณ์การสอน และพัฒนาด้านการสร้างนวัตกรรมและสื่อการสอน ผ่านโครงการส่งเสริมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารสำหรับเด็กอายุ 4-7 ปี โดยใช้นวัตกรรม ชุดสื่อมัลติมีเดีย และวรรณกรรมท้องถิ่น เป็นฐานร่วมกับแนวคิดทวิภาษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีเสมือนจริง AR ตามแนวคิดขั้นตอนการพัฒนาการอ่าน ร่วมกับการเรียนรู้แบบทวิภาษา พัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษาต่างประเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมทักษะด้านภาษา ผ่านโครงการการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน โครงการอบรมภาษาอาหรับด้านการแพทย์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการแนะแนวอาชีพ ผ่านโครงการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างประเทศเพื่อความมั่นคง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านโครงการพัฒนาการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรอิสลามศึกษา พุทธศักราช 2546 แบบบูรณาการตามบริบทพื้นที่ของสถานศึกษาจังหวัดชายแดนใต้เพื่อความมั่นคง การส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทและความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมการยอมรับและตระหนักถึงคุณค่าการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมและทักษะชีวิตที่สามารถอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้กับเยาวชนและยุติเงื่อนไขอันเป็นรากสาเหตุของปัญหาผ่านโครงการโรงเรียนเข้มแข็งชุมชนร่วมมือเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมสู่สันติสุขชายแดนภาคใต้ โครงการเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของสถานศึกษาโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยกระบวนการลูกเสือ โครงการต้นกล้าเยาวชนโครงการปรับกระบวนทัศนะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนมุ่งสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนโครงการมหกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการส่งเสริมการนำหลักการทางศาสนาอิสลามที่ถูกต้องไปใช้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาปนในจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปน การผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับการฝึกและพัฒนาทักษะอาชีพตลอดจนการแนะแนวอาชีพพัฒนาทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่ใกล้เคียงบ่มเพาะการเป็นนักคิดนักนวัตกรและเป็นผู้ประกอบการใหม่สร้างความร่วมมือและบูรณาการทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของจังหวัดชายแดนภาคใต้กับหน่วยงานทางการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านโครงการพัฒนาทักษะอาชีพและส่งเสริมการมีรายได้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนโครงการการบูรณาการขับเคลื่อนการเรียนรู้ทักษะอาชีพนักเรียนนักศึกษาต้นแบบตรงกับความต้องการของชุมชนในสาขาที่ตลาดแรงงานต้องการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมจัดการเรียนการสอนศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพประจำอำเภอและเพิ่มทักษะการมีงานทำฝึกงานต่างภาคต่างพื้นที่กิจกรรมฝึกอาชีพให้กลุ่มเป้าหมายพิเศษโครงการฝึกอาชีพจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสโครงการพัฒนาทักษะการประกอบอาหารท้องถิ่นจอร์แดนเพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพโครงการจัดอบรมหลักสูตรการบริหารและกำกับดูแลระบบกิจการฮาลาลแก่นักเรียนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ในต่างประเทศ การบริหารจัดการศึกษาเชิงบูรณาการให้มีประสิทธิภาพส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการพัฒนากลไกความร่วมมือและสร้างการรับรู้กับหน่วยงานเครือข่ายทางการศึกษาทุกระดับผ่านโครงการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการในจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการวิจัยติดตามและรายงานผลการจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้และการรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ ประสบการณ์ ความชำนาญ มีทัศนคติที่ดีขึ้น และสมรรถนะใหม่ๆ รองรับการเปลี่ยนแปลง ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพบริบท ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่อง และเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติงาน และรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผ่านโครงการพัฒนาศักยภาพครูแนะแนว ด้านการศึกษาเพื่อส่งเสริมการมีงานทำจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการช่วยเหลือเยียวยาครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้เสียชีวิต อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทรวงศึกษาธิการ โดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมขับเคลื่อน ยกระดับคุณภาพการศึกษา บูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน ทุกสังกัด ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ตามหลักการทรงงาน ตามแนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา มุ่งมั่น ดูแล และพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี สามารถนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อยู่ดี กินดี มีความสุขอย่างยั่งยืน